ญาติโยมก็สขอนิสัยบวชพระกันได้เป็นครั้งคราว แต่การที่จะทำนิสัยให้สมบูรณ์แบบแบบนักบวชคงยากกว่า ในปัจจัยและผลงานการกระทำในชีวิตของครองเรือน มันเลยทำได้ยากกว่าในวิถีเช่นนั้น เพราะนั้นการบวชใจเลยยากในนักบวช ประเภทที่อยู่ในฆราวาสที่บอกบวชใจบวชใจ บางคนญาติโยมบางคนข้ามขั้น ถึงจะบวชโลกุตระกันจริงๆ ในภาวะที่เป็นชาวบ้าน ซึ่งโลกุตระคือบุคคลที่แปลแล้วว่า ทำละโลก คนที่ละโลกคือละตัวตน ไม่เอาอะไรแล้ว หมดแล้วทุกๆอย่าง เราจะเป็นธรรมโลกุตระได้อย่างไง เมื่อเรายังต้องการอีกมากมาย ที่บอกว่าเมื่อไรที่เราสร้างวัด เราก็ยังเป็นโลกียะอยู่ แต่เมื่อเราพักการสร้าง เราก็ขอนิสัยโลกุตระ แต่เมื่อเราสร้างเสร็จโลกุตระจริงๆ ที่บอกว่า ถ้าใครบอกว่าที่นั่นแสดงธรรมโลกุตระ แต่ยังสร้างนู่นสร้างนี่อยู่ มันไม่ใช่โลกุตระหรอก นั่นคือโลกียะ คนที่เข้าใจจะรู้ทันทีเลยว่าไม่ใช่ ผิดวิถีธรรมแล้ว เพราะฉะนั้นธรรมโลกุตระคือธรรมลดละตัวตน ตัดละวางจากโลกกลบหลง คนนั้นที่ถือวิถีธรรมโลกุตระจะไม่ใช้อารมณ์ให้เกิดขึ้นในประเภทของการปลดปล่อย ให้ตัวตนนั้นเกิดกำเริบเสบสาร ที่บอกว่าธาตุดินหว่างสิงขนอง คือการไหลตัวตนออกไปสู่วิถีปรากฏในดินฟ้าอากาศ ให้สู่ตัวกระทำที่ไม่สวยงาม ด้วยอารมณ์เป็นใหญ่ เพราะนั้นคนที่ถือธรรมโลกุตระคือธรรมของพระอรหันต์ ธรรมพุทธองค์ที่เครื่องหมายพระแก้วมรกตนั้น คนนั้นคือเหนืออารมณ์ที่สามารถใช้อารมณ์เป็น แต่มนุษย์เราทั่วไปยังใช้อารมณ์กันไม่เป็น อารมณ์ใช้งานจิตนั้นย่ำแย่ซะมากมาย เพราะนั้นคนเยอะแยะใช้ธรรมะกล่าวอ้างผิดมากมาย โดยการใช้สภาวะธรรมสามระดับผิดระบบในวิถีที่ตนเองยังไม่ถึง แต่ไปกล่าวธรรมชั้นสูงเกินขนาดตัว จึงกลายเป็นกรรมหนักหนา ในญาติโยมอีกมากมายที่พระเคยเจอเคยพบก็น่าดูเหมือนกัน โดยการกล่าวบอกว่าตัวเองถือโลกุตระธรรมในวิถีที่ไม่เข้าใจอะไรเลย เหมือนนกแก้วนกขุนทองสอนให้ขูดลิ้นและพูดเป็น จนแยกไม่รู้ว่านี่คือแท้หรือปลอม นั่นคือพระบอกว่าเนี่ยคือกรรมจริงๆ ที่ตัวเองไม่รู้กล่าวอ้าง จนกลายเป็นกรรมมหาศาล กับตราจิตตราบาปไว้แล้ว เนี่ยที่บอกว่าเมื่อเราทั้งหลาย ได้มีความเข้าใจที่พระเทศนาธรรมให้เข้าใจได้รู้ว่าธรรมสามสถานะ ธรรมสามดวง ควรจำแนกให้ได้ชั้นต้นชั้นกลางสูงสุดธรรมทางโลกโลกธรรม8ธรรมวิปริตและก็ธรรมอนันตจักร วิธีต่างๆผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายต้องมีความเข้าใจในการกระทำอยู่ที่ย่างก้าวถึงเราจะเป็นนักบวชบางทีจิตเรายังสู้ญาติโยมไม่ได้ในบางคนในคำว่าจิตเพราะญาติโยมบางคนลดละนิสัยยัง ยังนิสัยยังเบาบางการใช้ตัวธรรมยังน้อยไปกว่านักบวชด้วยซ้ำนักบวชบางคนใช้อารมณ์มากมายตัวธรรมมากมายกิริยา ผิดมากมายในรูปแบบของตัวกระทำในสามภพที่เกิดขึ้นมาในคำว่าเปรตอสุรกายหรือนรกอะไรขึ้นมาในภพต่ำๆตัวธรรมต่ำๆเหล่านั้นจะสร้างสมที่ความบกพร่องในภาวะจิตเราที่บอกว่าผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายต้องพยายามเตือนสติฟื้นฟูจิตเสียบ้างเหมือนเราเข้าโรงพยาบาลที่รักษาตัวเองหายจากโรคติดเชื้อหรือโรคร้ายต่างๆที่เรา ติดมาจากญาติโยมไงบางทีนักปฏิบัติธรรมมีความสนิทสนมอยู่กับ มาตุคามญาติโยมทั้งหลายผู้ติดเชื้อ มามากมายที่ไม่ได้ชำระกายจิตมลทิน มันก็เลยติดเชื้อมาได้ง่ายจากการคบหาสมาคมแบบนี้มันเลยผิดระบบในตัวกระทำได้ง่ายผู้ปฏิบัติธรรมถ้าขาดสติก็จะไหลตามการครอบงำในกระแสของอวิชชาก็จะไหลผ่านเข้ามาสู่ผู้ปฏิบัติธรรมโดยไม่รู้เท่าถึงการเป็นเรื่องราวที่ เป็นปัญญาถ้ารู้จักเห็นความจริงตรงนี้ได้ที่บอกว่าคบคนเช่นไรเป็นเช่นนั้นตายตัวคบคนดีคบบัณฑิตพระพุทธเจ้าเลย ท่านแนะนำสั่งสอนให้เราทั้งหลายคบบัณฑิตคบมหาบุรุษผู้ที่นำทางแสงสว่างให้เราถ้าเราคบคนผิดเราก็จะผิดโดยไม่รู้ตัวความเคยชินการพูดคุยการสนทนาธรรมจากสีดำกลายเป็นสีขาวก็ยังดีเมื่อสร้างสรรค์ผลงานเจริญขึ้นแต่บางทีเราพูดสีขาวดีๆกลายเป็นสีดำก็เยอะแยะเพราะ ขาดสติธรรมขาดปัญญาแยกแยะและก็ ติดไปตามการความเกรงใจในตัวกระทำของ มาตุคามหรือญาติโยมทั้งหลายที่มีวิสัยขรุขระที่บอกว่าบางทีญาติโยมมาวัดเราต้องสอนนักบวชทั้งหลายต้องชี้ทางสว่างแนะนำทางที่ดีไม่ใช่เขามานั่งระบายระบายระบายเสร็จเขาก็ไปเรานั่งนับเละกองขยะกองใหญ่เราก็ต้องมีอารมณ์กดดันไปมากหลายแต่ถ้าทางที่ดีระบายเหมือนเราทุกข์เนี่ยเราอยากให้ใครรับรู้อยากระบายร้องห่มร้องไห้ระบายเท่าไหร่มันก็ไม่ใช่หายทุกข์เลย แต่เรามาทำใจเรามาสงบเราทุกข์มาตลอดเรื่องราวเราเยอะ เรามีทุกคนกันนั้นเรื่องปัญหาชีวิตไม่มีใครไม่มีกันหรอกมันมีทั้งนั้นแต่ใครจะทำใจให้มันได้เร็วกว่ากัน บางทีเรามาวัดเราก็มาสงบดีกว่ามาระบายด้วยซ้ำบางทีพอเจอพระก็ระบายเจอแม่ชีก็ระบายพูด108 1,009เท่าไหร่จะจบสิ้นการระบายทุกข์มันไม่มีจบสิ้นถ้าเรามาทำจิตได้สงบยังจะได้กำไรมากกว่ากับการระบายให้มันฟุ้งกระจายด้วยสีดำเหล่านั้น มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะฉะนั้นการมาวัดคือการทำใจให้สงบ มาสงบจิตสงบใจใน วิหารติเคหสถานที่วิหารติปฏิบัติธรรม ที่ทำเนียบของพุทธองค์ที่ก็เปรียบเทียบไว้ว่า เรามาทำจิตเข้าถึงธรรมธรรมคือธรรมชาติธรรมเป็นสิ่งแสงสว่างธรรมที่บริสุทธิ์ธรรมไร้การปรุงแต่งธรรมเป็นสิ่งที่เจียระไนมาจากวิถีความสุขขลักทั้งหลายคนที่ถือธรรมะจะพยายามปรับตนเองเป็นคนที่ละเอียดอ่อนจากการเจียระไนเหมือนการเจียระไนเพชร ที่ขลุกขลักเมื่อเราไปเอาเม็ดเพชรมาเนี่ยจากก้อนหินเนี่ยมันไม่ใช่สวยเท่าไหร่หรอก น้ำมันก็ไม่ใสเพราะเรายังไม่เจียระไนถึงเนื้อในมันทีเดียวมันยังมีติดเปลือกหินเปลือกโคลนตมอะไรอยู่เยอะแยะไปหมดเราต้องมานั่งขัดแต่ง ต้องใช้ความร้อนต้องการการขัดสีเห็นไหมที่บอกว่าขูดเนื้อแดงหาตำแหน่งตนให้พ้นทุกข์มันเหมือนกับการนั่งสมาธิแล้วมันเป็นไปไม่ได้ไงพอนั่งไปนานๆเนี่ยเวทนาเกิดแน่นอนเพราะนั้นพอใครเกิดเวทนาแล้วหงุดหงิดรำคาญยอมรับเวทนาไม่ได้รังเกียจเวทนาอะไรแบบนี้จิตไม่ผ่านเพราะมันยังแยกไม่ได้ในลักษณะการเหนือธาตุเหนือตัวตนเพราะนั้นคนปฏิบัติธรรม คือกล้าได้กล้าเสียกล้าทำกันไปเลยไงไม่ต้องคิดมากเรานั่งสมาธิไม่ต้องคิดมากว่าเดี๋ยวขาต้องชานะเดี๋ยวต้องปวดแข้งปวดขา เดี๋ยวต้องนู้นเดี๋ยวแบบนี้แบบนั้นคือกลัวไปทุกอาการที่เคยเจอมาถ้าคิดอย่างนั้นจิตไม่ผ่านเพราะคนที่นั่งสมาธิคือเหมือนกับลงทุนแล้วคนที่ลงทุนตัวเองว่าเดี๋ยวจะนั่งสมาธิสัก3 ชั่วโมงจะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นในการที่ว่ามาเป็นอุปสรรคของเช่นความหนักหูของสัตว์เดรัจฉานหรือความเจียวจ้าวของคนรอบตัวหรือความเจียวจ้าวในใจของตัวเองที่ฟุ้งซ่านหรือเวทนาที่ขัดขวางในกรรมที่เราสร้างมาการเบียดเบียนทั้งหลายเราต้องตั้งใจไว้ว่าเราตั้งใจให้จริงเหมือนทำจริงๆได้จริงพูดจริงเห็นจริงได้จริงพุทธองค์ท่านได้สอนให้เรามีความตั้งมั่นว่าเลยไม่เป็นคนที่อ่อนแอท้อแท้กับอาการทั้งหลายแสดงว่าเราอ่อนแอเยอะแยะเมื่อเรากลัวเจ็บกลัวตายอยู่แบบนี้ก็ความจริงเราถึงกลัวตายไม่กลัวตายเราตายอยู่วันยังค่ำไม่ต้องกลัวว่าไม่ตายตายแน่นอนทุกคนในนี้และที่ไหนทั่วโลกนี้ตายหมดไม่มีใครไม่ตายเพราะความตายมันเป็นของเที่ยงสำหรับตัวตนเสียแล้ว แต่ความตายเป็นของไม่เที่ยงสำหรับอนัตตาไงที่บอกว่ามันเที่ยงสำหรับตัวตนเพราะนั้นถ้าเราเกิดเป็นตัวตนตายแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าไม่ตาย วันใดวันหนึ่งต้องตายเพราะนั้นยังไงยังไงเมื่อมันตายแน่นอนเราจะไปกลัวทำไมกับการนั่งแค่เจ็บแค่นี้ปวดแค่นี้ยังไงคนเราเวลานอนโรงพยาบาลโรคาพยาธิโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนทรมานมากมายอันนี้ก็จะเจ็บเล่นเจ็บโลนเจ็บไม่ได้อะไรเลยเจ็บใช้กรรมเปล่าๆกับที่เจ็บแบบนี้มันเป็นบารมีมันเป็นกุศลที่เราทนผ่านในตัวตนได้แต่เราไม่ได้นั่งทรมานสังขาร จนแห้งเหี่ยวไม่ใช่อย่างนั้นที่บอกว่าอาจจะกิลมัฏฐานุโยคทรมานร่างกายเปล่าๆนี่กล่าวคำผิด นั่งแค่3 ชั่วโมง10 ชั่วโมงมันไม่ใช่ทรมานร่างกายเลยคนทรมานร่างกายนั่งเป็นปีๆเดือนๆที่พุทธเจ้านั่งทรมานอดข้าวอกอาหารทำด้วยอารมณ์อะไรแบบนั้นนั่นคือพระพุทธองค์เลยบอกว่ามันผิด เลยต้องเอามาชีมาตอนหลังใช้คำว่าจิต ทำด้วยความต้องการทำด้วยกิเลสมันไม่ผ่าน ทำด้วยความกดดันก็ไม่ผ่านที่บอกว่าปฏิบัติธรรมมันต้องมีความตั้งใจมีการเสียสละตัวเองมีความตั้งมั่นกับตนเองไงที่บอกว่าเราต้องพยายามตั้งใจตัวเองให้ได้ว่าเราจะพยายามทำบารมีทำกุศลไม่ใช่เรามาทัดทานมาต่อล้อต่อเถียงในที่ที่เราไม่ยอมวางที่บอกว่าคนเราเห็นความผิดตัวเองไม่พบไงมันผิดตรงไหนคนอื่นผิดไปหมดแต่ฉันนี่ถูกอยู่คนเดียวถ้าคิดอย่างนั้นยังไกลธรรมะอีกนานปีบวชมานานแค่ไหนทั่ววัดทั่วแผ่นดินถ้าใครคิดตัวเองถูกไปซะหมดนั่นน่ะผิดเยอะแยะแล้วเพราะจริงๆแล้วถูกผิดมันอยู่ที่อารมณ์ตัวต้นคิดไงคนเป็นกลางเท่านั้นที่เข้าถูกตัวถูกตลอดคือตัวตรงกลางไม่นั้นซ้ายขวานี่ผิดตลอดเลยไม่ว่าซ้ายหรือขวา ความผิดตรงนี้มันคือทิฏฐิความคิด เพราะนั้นเราเลยต้องตั้งสติใหม่ปรับจิตตัวเองเข้ามาสู่มัชฌิมาไงความเป็นกลางเหมือนเรานั่งสมาธิภาวนาจะคิดอะไรเหรอเลยเถิดไปถึงไหนคิดเป็นกรรมเหรอจะเอาอะไรตรงไหนทั้งที่รู้ว่าตัวเองต้องตายต้องแก่ต้องเหี่ยวต้องทรมานเพราะว่ามันมีแน่นอนเพราะตัวเรายังผ่านอารมณ์ไม่ได้เรายังมีภูมิที่อยู่ที่ฝังอยู่มันมีที่ฝังอกฝังใจอยู่ตรงไหนมั่งเรามีคาใจตรงไหนบ้างชอบไม่ชอบเรามีเยอะไปหมดเห็นไหมเราบวชมาตั้งกี่ปี เห็นไหมเราทุกคนเรารู้กันอยู่เราบวชมากี่ปีกี่เดือนกี่วันหลายๆคนบวชกันมาเยอะแยะญาติโยมก็มาปฏิบัติธรรมอยู่กี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้ว แล้วในใจที่ฝังใจมันมีตั้งกี่ตัวนั่นน่ะหลุมฝังศพที่คาใจเราอยู่ เราปลดปล่อยได้ไหมวิญญาณร้ายๆที่ขวางในใจเราอยู่ความพยาบาท ความไม่ยอมทั้งหลายความแค้นใจทั้งหลาย ความสู้ตายทั้งหลายคือความนักเลงในใจเรามันมีด้วย คือยอมไม่ได้แพ้ไม่ได้อะไรแบบนี้สู้ตายตลอดเนี่ยคือไอ้พวกวิญญาณนรกที่ฝังอยู่ในใจเราที่เราต้องมาดับที่พระองค์บอกว่าเจริญแผ่เมตตาเขาไว้เป็นสุขเป็นสุขไม่ใช่แค่วาจาแค่ท่องจำพุทโธไม่ใช่อย่างนั้นมันนั่งท่องท่องอยู่มันจะได้อะไรมันต้องทำความรู้สึกเข้าไปดับในใจทำความรู้สึกเข้าไปดับเข้าไว้ดับเข้าไว้เมื่อมันโกรธเกิดขึ้นดับเข้าไว้ทำความรู้สึกดับไม่ใช่ต้องมาเป็นสุขเป็นสุขเป็นสุขแต่ใจกลุ่นขึ้นมาเกือบตายแล้วหายใจไม่ทันแล้วความแค้นมันเกิดขึ้นรุดเคล้าในอวิชชากุศล ในวิชาบาปที่มันเกิดขึ้นก็วิชาบาปวิชาบุญแล้วจะเรียนบทบาทไหนกันไว้ หรือจะสองบทบาทหรือจะเลือกซ้ายเลือกขวาหรือจะเลือกตรงกลางแล้วแต่เราจะเลือกกันคนเรามีปัญญาแยกแยะกันได้เกิดมาเป็นคนไม่ใช่มีแค่หูไว้ฟังแล้วก็จบไม่ใช่มีมันสมองไว้คิดเลอะเทอะแล้วก็จบ ไม่ใช่เกิดมากินได้นอนหลับก็จบหรือสืบพันธุ์แค่นั้นเหรอไม่ใช่เกิดมาหาคู่หาครองหาคู่ครองอย่างเดียวหรือสร้างบ้านสร้างช่องอย่างเดียวสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมันยังมีมันคือการทำจิตให้จรัสแสงสว่างการทำจิตให้สูงเด่นการทำจิตให้ยิ่งใหญ่ ในจักรวาล เพราะฉะนั้นมันมีอะไรอีกมากมายที่พระพุทธองค์ทั้งสอนเราไงพระบอกว่าพระองค์มีมานานแสนนานแล้วไงไหมเราเวียนว่ายตายเกิดสังขารเราเปลืองขนาดไหนใช้สังขารเลอะเทอะเปลืองด้วยบาปกรรม เวียนว่ายกันมานานยาวนานนี่ไหมพุทธองค์องค์ที่เท่าไหร่ก็ไปแล้ว อีเรานี่ก็ยังจะเกิดแก่เจ็บตายกันอยู่นั่นแหละแต่พุทธองค์นิพพานไปตั้งกี่ยุคกี่องค์ก็ไปแล้วเราก็ยังไม่พ้นทุกข์สักทีหนึ่งเพราะเราเล่นอยู่กับกรรม เล่นอยู่กับอารมณ์จนถึงการปัจจุบันนักการนี้เวลานี้ก็เรียกเพลานี้ก็ยังได้แต่ในโบราณก็เรียกเพลา จนป่านนี้ก็ยังไม่เลิกเล่นกันทียังสู้ตายที่จะเล่นกับกรรมอยู่นั่นแหละแล้วเมื่อไหร่จะจบสิ้นกับชีวิตการเกิดในตัวตนเมื่อเรายังไม่ยอมกันอยู่ยังสู้ตายในทิฏฐิยังมีวิชามารอยู่ในใจฝังใจรากฐานอยู่ยังมีกลอุบายเล่ห์เหลี่ยมมายามากมายอยู่ในอุปนิสัยจริตของนักบวชผู้ปฏิบัติธรรมที่เราจะต้องลบเหลี่ยมตัวเองเสียมั่งเหลี่ยมคมเหมือนที่พระเคยกล่าวนานแล้วว่าบางคนนี่เหลี่ยมมากทั้งตัวดวงจิตมันกลมกลิกแววเรียบลื่นใสสว่างแต่เรานี่เป็นลูกทุเรียนเลย หนามไปทั้งนั้น เข้าใกล้ใครเราแทงก็ไปจบหมดทุกมุมมองทิ่มแทงก็จะจบคืออารมณ์กรรมเราทั้งนั้นนะทิ่มแทงก็จบเมืองไทย ไกลเข้าใกล้กูกูแทงตายอยู่แบบนั้นนะทิฏฐิความคิดนี่คือกรรมทั้งนั้นเลยที่บอกว่าเลิกละเลิกแล้วเรากำลังสวนทวนกระแสพระธรรมคำสั่งสอนของพุทธองค์สาวกที่ดีศิษย์ที่ดี ต้องเชื่อคำสอนพุทธองค์ใช่ไหมเพราะนั้นเราเป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นสาวกรุ่นที่เท่าไหร่กันไปแล้วผู้ปฏิบัติธรรมไม่ได้ปฏิบัติโคนการอะไรตรงไหน เรามาปฏิบัติธรรมมาปฏิบัติให้เกิดธรรมะในใจมาปฏิบัติลดละ วางใจเสียบ้าง อย่าถือตัวถือตนไงที่บอกเมื่อใดที่เราสำคัญตัวเองว่าดี เราไม่ผิดแต่ตัวกระทำเรานี่ผิดแย่ไปมากมายฟ้าดินฉายแสงสว่างให้เห็นความคลุกคลักในตัวกระทำทั้งหลายแต่เรายังฝืนในธรรมของพุทธองค์ยังทวนกระแสธรรมด้วยอาศัยตัวกรรมเป็นใหญ่เราเลยต้องก็เรียกว่าปัญญามันจะมืดบอดได้ง่ายมันจะปิดปัญญาบารมีจะเข้าถึงความถูกต้องชอบธรรมไม่ได้เมื่อเรากำลังเป็นเหลี่ยมในตัวเองกันแล้วที่บอกว่าเราจะเล่ห์เหลี่ยมแค่ไหนมากมายกลอุบาย ที่บอกว่าปิดใครปิดได้ปิดฟ้าดินปิดพระไม่ได้ไงเพราะดินฟ้าอากาศฉายอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจงทำตัวเองเข้าสู่ความถูกต้องชอบธรรมเสียบ้างในนักบวชนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายพยายามตั้งสติอยู่ในกุศล พยายามนึกถึงกุศลให้ดีกุศลให้มากมีเมตตาจิตมีความกว้างขวางในใจอย่ามีความเห็นแก่ตัว อย่ามีเหลี่ยมคดเหลี่ยมมากมายที่บอกว่ามันเป็นบาปทั้งนั้นบาปทั้งนั้นเลยกรรมทั้งนั้นเลอะเทอะไปหมดแล้วจงเปลี่ยนวิถีเสียบ้างอย่าสร้างสันดานบาปนี้ให้มันคุกเคล้าคลาวพื้นแผ่นดิน ในพื้นธรณีสงฆ์ที่สถานที่วิหารติที่ปฏิบัติธรรมของพุทธองค์จงทำตัวเองให้เข้าถูกระบบเสียบ้างการเวลายาวนานอย่าปล่อยให้ปลวกมันชัยบ้านจงจะพังหมดแล้ว เพราะฉะนั้นจงแทะปลวกออกและรักษาเนื้อไม้เสียใหม่ อย่าปล่อยให้มันคาใจยาวนาน เวลาไม่มากมายสังขารมันจะหลุกล่วงไปทุกวันทุกวัน สันดานบาปทั้งหลายอกุศลจิตที่ยังหาไม่พบ เหมือนเส้นผมบางภูเขาที่คิดอยู่ว่ายังถูกอยู่ทุกวันนี้ ยังถูกตลอดทุกวันนี้ หามันให้พบและจะรู้ว่าย่ำแย่เกินขนาด ที่เราผิดวิถีธรรมไปมากมาย ผิดสัจธรรมคำสอนพุทธองค์ ถ้าใครรู้จัก ตั้งสติที่พระสอน มีสติเป็นบัณฑิตจริงๆ จนรีบถอยจากบาปเหล่านั้นเสีย เพราะกำลังเป็นก้าวหน้าผิดไปจากวิถีธรรมคำสอนพุทธเจ้าไปหนักหนา ในผู้บำเพ็ญทั้งหลาย